สวัสดีค่ะ พวกเราพรรคของเราเบอร์สามนะคะ
เฮ้ยทุกคนเบอร์สามมาแล้ว ดูสิดูสิ
ไหนไหนไหน
นโยบายของเรานะครับมีทั้งหมด สาม ข้อ ตั้งแต่ข้อแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราโรงเรียนของเรารวมถึงเรื่องใหม่ทำทันที โดยใน สาม ข้อนี้จะประกอบไปด้วยข้อย่อยอีกอย่างละ สาม ข้อครับ ในนโยบายข้อแรกมีข้อย่อยอีก สาม นโยบายข้อที่ สอง มีข้อย่อยอยู่ สาม ข้อ และนโยบายสุดท้ายมีอีก หก ข้อย่อยครับ
อืมนโยบายของพี่มีอะไรน่าสนใจบ้างเหรอคะ
ในส่วนของข้อที่หนึ่งนะครับ มีชื่อนโยบายว่าเรื่องของเราประกอบไปด้วยนโยบายที่ชื่อว่าเท่าเทียมกันก้าวทันโลก นั่นหมายถึงว่าเราจะส่งเสริมให้เกิดการใช้กฎระเบียบที่เป็นที่ยอมรับระหว่างนักเรียนและคณาจารย์ โดยมีระยะเวลาในการปรับปรุงตัวในเวลาที่เหมาะสม หนึ่งจุดสอง ครับ นโยบายนี้มีชื่อว่าเอาปัญหามาแก้ด้วยกัน สำหรับนักเรียนคนไหนที่มีปัญหากับเรื่องของกฎระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผม เรื่องการแต่งกาย เรื่องหน้าตา หรือว่าเรื่องอื่นๆ เราจะนำนั้นปัญหาของท่าน มาร่วมกันผลักดันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ในส่วนของข้อที่สาม นั่นก็คือ ในส่วนของข้อที่สาม นั่นก็คือมีเราแล้วอุ่นใจ เราจะจัดส่งเสริมสวัสดิการของน้องๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผ้าอนามัยทิชชู่สบู่ เพื่อให้น้องๆทุกคนได้มีสวัสดิการในโรงเรียนครับ
นโยบายข้อสองมีอะไรบ้างเหรอคะ
ในส่วนของข้อที่สองนะครับ โรงเรียนของเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้ภายใน สาม เดือนนะครับผม พร้อมรับฟังปัญหาและความคิดเห็นนะครับของนักเรียนทุกคนนะครับผม และพร้อมรับฟังและเอามาแก้ไขนั่นเองนะครับผม
อืมแล้วข้อที่สามมีอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะ ในส่วนของข้อที่สามนะคะ เราทำได้ทันทีนะคะ ในเรื่องหัวข้อแรกนะคะ คือยืนหนึ่งงดพึ่งแถวนะคะ คือพวกพี่จะจัดกิจกรรมที่ให้น้องๆได้มีเวลาในการทำงานหรือว่าในการเคลียร์งานเพิ่มเติมหรือส่งเสริม
ไม่รู้จะทำไง
การที่น้องๆได้ไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ โดยการที่พี่จะลดเวลาเข้าแถวหนึ่งวันนะคะ ค่ะสำหรับข้อ สามจุดสอง นะคะ คือพี่จะจัดตลาดนัดหัดขายนะคะ คือพี่จะทำการส่งเสริมเพื่อที่แบบน้องๆหลายๆสายค่ะ ได้มาต่อยอดต่อเติมได้เสริมเสริมสร้างหารายได้ให้น้องๆมีรายได้เพิ่มเติมค่ะ
ในส่วนของ สามจุดสาม ครับ มีชื่อนโยบายว่าดูแลครบจบที่เรา นโยบายนี้ก็คือเราจะอนุญาตให้นักเรียนทุกคนนำอาหารออกมาทานนอกโรงอาหารได้ พร้อมกับเพิ่มจุดทิ้งถังขยะให้กับน้องๆทุกคนในโรงเรียนครับ สามจุดสี่ ครับ
ส่วนในข้อ สามจุดสาม นะครับ น้องพร้อมอย่างเราพร้อมทำนะครับผม เปิดโอกาสนะครับในด้านกิจกรรมต่างๆนะครับผม ส่งเสริมนะครับ ด้านกิจกรรมให้ทุกคนได้แสดงความสามารถในตัวของตัวเองนะครับผม
ก็สามจุดสี่
สามจุดสี่ ครับ เพลงของเราครับ จะจัด playlist ให้กับน้องๆทุกคนในช่วงเวลาเช้า พักเที่ยงตอนกลางวันนะครับเออแล้วก็หลังสี่โมงเย็นด้วยนะครับ จะโดยจะจัดในทุกๆสัปดาห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง ไลน์ Official หรือว่ากล่องข้อความ Instagram ครับ และนโยบายข้อสุดท้ายครับ สามจุดห้า นโยบายข้อนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Open House ครับ โดยเราจะเปิดให้มีการจัด Open House ภายในโรงเรียนของเรา เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับนักเรียนชั้นอื่นๆ นักเรียนโรงเรียนอื่นๆ ได้มาสนใจการศึกษาภายในโรงเรียนของเราครับ
สุดท้ายนี้นะคะ พวกพี่ฝากเบอร์สามไว้ในใจน้องๆด้วยนะคะ เลือกพรรคของเราเพื่อโรงเรียนของเรา
ของเรา
เบอร์สาม
เบอร์สาม
วันที่ ห้า กุมภาเข้าคูหากาเบอร์
สาม
ขอบคุณค่ะ